สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เจ็ด เดือนสิบเอ็ด จะจะหมดปีอีกแล้วแป๊บเดียว เพิ่งเปิด ให้ทำมาหากินหรือเปิดประเทศอะไรนะประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งมาแล้ว ระวังระวังกันนิดนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวกันไว้ โอกาสจะติดอะไรเขาก็ป้องกันอยู่แต่ว่าถ้ามันติดมันก็ติดแหละครับถ้ามันไม่ติดมันก็ไม่ติด พอดี ได้ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังเผื่อคุณจะได้ มีหนทางหรือ ไปสะกิดความคิดคุณ เพราะในยุคนี้ ดูข่าวก็ได้ก็ก็ก็ดีได้ยินข่าวก็แล้ว มีแต่เรื่องมีแต่เรื่อง อะไรสารพัดสารเพ เรา มาคุยกันแบบ คน ที่อยากจะให้เคยคิดไหม เป็นผู้ให้ โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ที่ช่วยเหลือคนอื่น โดยที่ตัวเราไม่เดือดร้อน ให้เขาคลายทุกข์ในขณะนั้น ในขณะนี้ เคยคิดไหมครับ ยัง ยังไม่เคยคิด หรือยังไม่เคยทำ น่าจะเริ่มทำได้แล้วล่ะ นะ ผมว่าน่าจะเริ่มทำได้แล้วล่ะ เพราะว่าการที่คุณจะเป็นผู้ผู้ที่เขาว่าเขาเขาเขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติ ต้องเริ่มทำต้องเริ่มทำก่อน เออไม่เกี่ยวกับศีลนะศีลนะคือความดีศีลข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรนะผมก็จำไม่ได้เนาะ เอ่อ อะไรอ่ะหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ เมื่อยุงกัดเราต้องตบอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> นะ ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติแล้วจะไม่มีศีลเหลือเหลือเลยสักข้อเดียวข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าไม่มีเลย เพราะ ศีลคือความดีคุณไม่เบียดเบียนเขาไม่เบียดเบียนตัวเรานั่นแหละครับคือความดี การให้ ให้ก่อนที่จะให้ต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ว่า ควรให้หรือไม่ควรให้ บุคคลที่ไม่รู้จักบุคคลที่อยู่ใกล้ตัว ยิ่งคนที่รู้จักกันอยู่ใกล้ตัวกันเนี่ยสำคัญสำคัญตรงไหนอ่ะเพื่อนคุณน่ะเพื่อนคุณ อ่าเดือดร้อน เนี่ยเดือนเดือนเขาได้ข่าวมาว่าเดือนนี้เขาจะเป็นจะเริ่มเป็นเดือนแรกหรือหรือเปล่าไม่ทราบนะครับที่ผ่อนชำระเลื่อนการผ่อนชำระหนี้ไปตอนนี้เริ่มไปแล้ว เริ่มเป็นเดือนแรกหรือไงก็ไม่รู้นะครับเห็นมีคนมาบ่นให้ฟังแล้ว ค่าค่ารถค่าอะไรสารพัดนะครับ จะหาที่ไหนให้เขาล่ะครับนี่ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ เปิดประเทศวันที่หนึ่งไม่ใช่ว่าวันนี้จะดีขึ้นมาเลยนะไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่ไหนจะมานะ คนมีเงินเขาก็ไป ตุ้มตุ้มต่อมต่อมใจอ่ะนะเขาอาจจะใจกล้ากว่าผมเขาก็เลยไปก็ไปก็ไปไม่ได้ว่ากันนะครับ อ่าเพราะนั้นคนที่เขาเดือดร้อนเข้ามาหาคุณอย่างคนใกล้ชิดเนี่ย อาจจะบอกว่าเออเพื่อนขอยืมเงินหน่อยได้ไหม รบกวนหน่อยตอนนี้มันหมุนไม่ทันขอยืมไม่มากหรอกสักสามพันแล้วกัน ถ้าคุณให้รับปากทันทีได้เพื่อน คุณเสียเพื่อนคนนั้นทันทีเพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าคุณมีเยอะมันไม่เอามาคืนสามพันคุณก็ไม่เดือดร้อนอะไรก็ไม่ไม่กระไร แต่ถ้าคุณพอมีพออยู่ มันบอกว่าอีกอีกสามสี่วันอีกเจ็ดแปดวันอีกเดือนครึ่งเดือนเอามาให้แล้วมันไม่เอามาให้คุณเสียเพื่อนทันที มีเรื่องมีมีเขาเรียกมีเรื่องกินกินแหนงแคงใจกัน ฉะนั้นอย่าประพฤติ ไอ้เพื่อนก็คิดไอ้คนยืมก็คิดว่าเออมันเป็นเพื่อนนะไม่รู้จะไปยืมใคร ต้องมายืมเพื่อนนี่แหละเอาเวรมาให้เพื่อน วิธีที่จะแก้ง่ายๆขอยืมสามพัน คุณมีคุณมีมีคุณมีปัญญาที่จะช่วยมันถ้าคุณไม่คิดว่า เออจะเดือดร้อนหรือมีเยอะ ให้มันไปแล้วก็อย่าคิดมากคือถ้าเงินออกจากกระเป๋านี่ไอ้เรื่องจะกลับมาง่ายๆเนี่ยยาก นะยาก ให้มันไปเลยสักพันหนึ่งอ่ะเพื่อนไม่ต้องยืมหรอกนี่ฉันช่วย ไม่ต้องเอามาคืนนะ เอาไปเลย เอาไปเอาไปทำ ทุภาระธุระอะไรให้มันเสร็จ ถ้าบอกมันไม่พอเอาแล้วจะทำยังไงฉันก็ไม่มีอ่ะ ฉันไม่มีอ่ะ ฉันช่วยได้แค่นี้เอาไหมถ้าไม่เอาก็เก็บใส่กระเป๋า แค่นั้นแหละครับ ไม่ยาก แล้วคุณก็จะไม่เสียเพื่อน เพราะว่าคุณให้เขา เขายืมสามพันคุณให้เขาฟรีๆอ่ะพันหนึ่ง ในหนึ่งพันนั้นอ่ะคุณคุณเสียเงินไปอ่ะ อ่าอ่าหนึ่งพันนะเท่ากับอ่าสิบร้อยนะ คุณซื้อลอตเตอรี่ใบละร้อยนะได้สิบใบคุณทิ้งโอกาสรางวัลที่หนึ่งไปสิบใบ แต่คุณได้ช่วยคนอื่นเขา แล้วคุณจะได้อะไรขึ้นมา คุณไม่ได้อะไรเลยก็คือความว่างเปล่าไม่เสียใจและก็ไม่ดีใจ คุณรู้เท่าทันจิตคุณไหม แล้ว มาคุยกันแบบนี้เป็นเป็นคุยให้เป็นอะไรคุยเป็นกำลังใจ คุยให้เตะความคิด ในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองที่จะให้รอดพ้นจากความเจ็บปวดจากทางใจ แล้วผ้าไม่ขายเหรอขายทำไมไม่ขายอ่ะขายลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์มีหรือไม่ขายผ้าที่ไปขายอะไรครับขายต้นไม้ยังไม่โตเลยหน้าบ้านนะครับ มีต้นโพเงินโพทองลงไปก็เห็นเงียบๆก็เลยถอดโพสออก คงไม่เคยเห็นแล้วครับเดี๋ยวจะว่างๆจะลงใหม่ให้กิ่งมันแตกก่อนนี้อีกนิดนึงก่อนแต่สวยจริงๆ แล้วไม่ขายผ้าก็ขายไงครับก็ยังขายอยู่ที่ที่ร้านก็มีเยอะแยะคุณจะดูอะไร ไม่ใช่ว่าโพสต์ขายอย่างเดียวไม่ให้ความคิด ไม่ให้ประโยชน์ไม่ให้สาระ ลุงชัยให้ทุกทุกอย่างที่พอที่จะคิดได้คิดเป็นบอกได้กล่าวเป็น บอกกับท่านทุกทุกท่านที่เข้ามาพบกับลุงชัยไหมสุรินทร์ในคำพูดคำจา ลุงชัยอาจจะเอารูป ผ้าไหมต่างๆมีรายละเอียดอยู่ที่รูปหมดแล้วนะครับเป็นภาพนิ่งอาจจะอยู่ที่หน้าคลิปก็ดีอยู่ที่ท้ายคลิปก็ดีมีที่อยู่ติดต่อเรียบร้อยหมดศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หกติดต่อได้เลยครับทางไลน์ ก็ถามว่าลดไหมลดลดยังลดเหมือนเดิมยังลดอยู่เหมือนเดิมนะครับยังลดอยู่เหมือนเดิม อ่าถ้าจะคุยเรื่องผ้าไหม ต่อ ถาม ราคา ได้ ติดต่อได้เลยครับชอบผืนนี้ผืนนี้อยู่ไหม คุณเห็น เห็นผ้า ในหน้าเพจอาจจะไม่อยู่ อาจจะไปแล้วแต่ลืมตัดบัญชีก็มี นะครับก็อย่าเพิ่งว่ากัน ด้วยวัยอันอัน ที่มันอยู่นาน มันดื้อมันอยู่นาน มันก็หลงหลงลืมลืมไปบ้างเพราะทำงานคนเดียวนะครับ ดังนั้น ถ้าสนใจในเรื่องผ้า อย่างเดียวแต่เข้ามาดูแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่มีเป็นสาระสาสินอะไรเลย อันนี้ได้แล้วล่ะครับ ความดี คิดง่ายๆคนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเราไม่เดือดร้อนนั่นแหละคือความดี นั่นเป็นความดีแต่บอกว่าอยากจะประกอบคุณงามความดีนี่นะครับได้ น้ำท่วม ไม่มีอะไรมากเอาเรือไปช่วยเขาก็ยังดีเอาเรือที่บ้านไม่ได้ใช้ นะครับเอาเรือไปช่วยเขาให้เขาไปรับส่งเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้บ้างอะไรก็ยังดีนะแล้วแต่สถานะสภาวะของแต่ละบุคคล สิ่งเหล่านั้นมันจะช่วยช่วยคุณ เป็นบุญอำนวยเกื้อหนุน นะอำนวยเกื้อหนุนให้คุณได้ เกิดความสุขสุขตรงไหนไม่ใช่สุขเพราะนั่งรถแพงๆนะครับสุขเพราะว่าสุขที่ใจ นะสุขที่ใจ มีสุขเพราะเห็นคนอื่นเขามีความสุขด้วยเราก็เป็นสุขด้วยนั่นแหละครับคือคุณงามความดีที่มันบังเกิดขึ้นในจิตของคุณ สำหรับลุงชัยก็ คลิปนี้ก็มีผ้ามาฝากก็อาจจะหลายชิ้น หลายชิ้นหน่อย เยอะหน่อยให้คุณเลือกดูให้จุใจเลยน่าจะถึงยี่สิบชิ้นมั้งจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูอีกทีนะครับ มีอะไรที่ที่มันเป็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 นเขาเรียกอะไร มีสาระมีประโยชน์ผมก็จะมาเอามาสะกิดใจคุณมาพูดสะกิดใจคุณพร้อมกับโพสต์โฆษณาขายผ้าไปเช่นเคย ถามว่าเข็มขัดมีไหมมี เข็มกลัดมีไหมมี แล้วผ้า คลุมไหล่มีไหมมี สโลงมีไหมมีคุณจะเอาผ้าไหมแบบไหนคุยกันก่อนทางไลน์ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หกเป็น ไอ ดี ไลน์ save ลงไปเลยครับ add ลงไปเลย add ไลน์ลงไปเลย save เบอร์ผมลงไปเดี๋ยวมันดีดขึ้นมาเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ พอประมาณนะครับสิบกว่านาทีนิดๆเดี๋ยว วันไหนช่วงไหนที่มีอะไรดีๆที่จะต้องมา พูดถึงกันก็จะเข้ามาบอกมากล่าวกันอีกครั้งสำหรับ วันนี้ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ได้ติดตามใครที่เป็นเคยติดตามได้พบลุงชัยในเพจ ลุงชัยไหมสุรินทร์ใน YouTube ถ้า ยังไงยังไงถูกใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้ลุงชัย จะได้จะได้ทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อคุณขึ้นขึ้นไป บางคนลืมถ้าไม่เตือนสติก็ลืม ฉะนั้นก็มาสะกิดกันก็อย่าว่ากันบางทีพูดผิดไปพังไป ชัดบ้างไม่ชัดบ้างโดยสภาวะของของคนคนมีอายุ ก็อย่าถือกันก็ถือเป็นการ บอกกล่าวกันไว้ตั้งแต่ต้นก่อนนะครับข้องใจอะไรในผ้าผืนนี้สีจริงไหม ตรงกับรูปไหมรายละเอียดเป็นไงคุยกัน พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ